ตอนนี้โอ้โหสามเณรลูกเณรที่สุขสว่างอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ ตั้งใจจะ ปฏิบัติธรรมยกชั้นจะเอานี่นะจ๊ะจะเอาดวงกับองค์พระมาฝากครูไม่ใหญ่ บอกตั้งใจอย่างดีเยี่ยมทีเดียว โอ้โหโยมพ่อโยมแม่ ไปเยี่ยม สามเณร สิบขวบสิบเอ็ดขวบ เทศเลย ว่า สามเณรรู้แล้วแหละว่า เพิ่งมารู้เนี่ย ว่าพ่อแม่มีพระคุณอย่างไร ซาบซึ้งมากทีเดียว กลับไปนี่เวลาสิกขาแล้วจะเป็นเด็กเก่งและดี จะเลิกเล่นเกม แต่จะเอาเวลานั้นมาทำความดี โอ้ฟังแล้วชื่นใจทีเดียว แล้วก็บอกโยมพ่อโยมแม่อนุโมทนาว่าสามเณรเนี่ย บวชแล้ว ไม่ใช่เช้าเอนเพลนอนบ่ายพักผ่อนค่ำจำวัด แต่ว่าปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ มีดวงกับองค์พระใสๆมาฝาก โยมพ่อโยมแม่ก็ปลื้ม แล้วก็ โยมพ่อโยมแม่ นรกมีจริงนะสามเณรได้เห็นแล้ว ขุมที่หนึ่งนี่ปาณาติบาตเออ ฆ่าสัตว์ ฆ่ามนุษย์ มันจะไปลงในนรกแล้วจะมีตัวดำๆอืม มาทำร้ายอย่างนั้นอย่างนี้น่ากลัว ขุมที่สองเนี่ยใครลักทรัพย์ ตกนรกแล้วจะต้องถูกตัดมือ ตัดมือตัดเท้าตัดตามตัวทุกอย่างน่ากลัวมากเลย ขุมที่สี่ก็ว่าไปเรื่อยๆอ้าว สามเณรแล้วขุมที่สามล่ะ คือว่าอย่างนี้มันอักลี่ นี่สามเณร นานาชาติโรงเรียนนานาชาตินะจะอยู่ที่สุขสวัสดิ์คือมันอักลี่ไอ้โยมแม่ฟังขุมที่สี่ก่อน ก็ว่าไปขุมที่สี่ นี่ขุมที่ห้าดื่มน้ำเมาจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ต้องไปถูกน้ำกรดสีดำร้อนแรง อาจจะเป็นผู้ผลิตเจ้าของแล้วก็โอ้ยิ่งทุกข์ทรมานมากโยมพ่อ อย่าดื่มเลยเออ จะเบียร์จะไวน์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็ได้นะแต่โยมแม่ยังค้างคาใจ สามเณรตกลงว่า ไอ้ขุมที่สามมันเป็นยังไงเหรอ อืมมันบอกไม่ได้น่ะ บอกโยมแม่หน่อยโยมแม่จะได้ ปฏิบัติได้ถูก มันโดนตัดหมดเลยน่ะ <laughs> ตัดอะไรก็ไม่รู้เนอะ โอ้ฟังแล้วชื่นใจ ชื่นใจ มีความสุขมากเลย ทึ่งทีเดียว โยมพ่ออยู่ อีกแห่งหนึ่งไม่ได้ขึ้นมาสำหรับสามเณรบางรูป โทรกลิ้งกลาง สามเณรก็ไปโทรศัพท์ไปคุย โยมพ่อก็บอกให้พรโยมพ่อก่อน อย่าเพิ่งเลยเอาไปให้ที่บ้านกันแล้วกัน อืมโยมพ่ออยากได้ตอนนี้เนี่ย ลูกเณรบอกหน่อย โอ้ยพรเป็นชุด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 เลยนะ แล้วตอนสุดท้ายบอกให้มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องโอ้ ให้รวยขนาดนี้ไม่ธรรมดานี่